โยว่าไงวัยรุ่น D-Max 1.9 เครื่องเดิมๆผ่อนถึกๆจัดได้ทุกอาชีพครับพี่น้องฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทครับพี่น้องนะสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ All New Isuzu D-Max 1.9 Blue Power S Cab Space Cab ตัวเตี้ย ปี 2017 แต่งหล่อแต่งสวยเครื่องเดิมจากพี่น้อง แม็กเวลยางไล่ไฟ ท่อเสียงหวานเจี๊ยบครับพี่น้อง หวานหรือบ่เบิ่งดู โอ้ย จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย นะเครื่องเดิมๆสีเดิมๆครับพี่น้องนะมีเบิร์ดเชียวแบบแต่งซิ่งแบบจวดๆเชียวแบบเครื่องเดิมๆเชียวแบบพร้อม เอาแบบก็เรียกว่าสั่งได้อะรถไอเสียมีหลายแบบหลายสไตล์ครับพี่น้องนะเชียวแบบเบิ้ลตัดเอาแบบแต่งซิ่งเอาแบบรถบ้านเดิมๆมาหาไอเสมพวกนี้รับจบที่0 บาทคันนี้เดิมๆเครื่องเดิมๆนะฟรีดาวฟรีจองงวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 จัดได้ทุกอาชีพครับพี่น้อง โอ้เครื่องเดิมเครื่องแห้ง สนิทกิ๊บ นะเดิมเบิด ฝาดึงฝาเดิมๆ จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครรับจบ0 บาทปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทครับพี่น้องสนใจแคปหน้าจอรอๆนะรับส่วนลด 20,000 บาทนะกดไลค์กดแชร์นะอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอ้เสียมจัดรถมารีวิวให้อีกคือเก่าครับพี่น้องแก้วบอพิมพ์คำว่าแก้วเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่นแก้ววัยรุ่น